สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ศูนย์ข้าวชุมชนเฮาก็ผลิตเมล็ดพันธุ์ได้คุณภาพดีนะ แต่ทำไมบ่มีคนซื้อเลยน้อ เพราะอะหยังน้อ เฮ้ยเฮ้ย ทำไมข้าวเองอ่ะขายดีจัง บอกเคล็ดลับข้าหน่อยสิ
ข้าบอกเอ็งให้ก็ได้ ที่ศูนย์ข้าวชุมชนของข้าขายข้าวดี ก็เพราะข้าผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวตามคำแนะนำของกรมการข้าว และไปขอใบอนุญาตรวบรวมเมล็ดพันธุ์ควบคุมเพื่อการค้า และออกเลขประจำพันธุ์ที่กรมวิชาการเกษตร เพื่อเป็นการการันตีว่าข้าวมีคุณภาพได้มาตรฐาน ถ้าขายดีมันก็ไม่แปลก
อ๋อ โอเค
กลับมาในช่วงนี้นะคะทางมกอชค่ะหรือว่าสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาตินะคะเขาก็มีการสร้างความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานสินค้าเกษตรค่ะเรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้างให้กับเกษตรกรแล้วก็รวมไปถึงผู้ประกอบการหรือแม้กระทั่งบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับปางช้างนะคะเพื่อให้ยกระดับปางช้างนั้นให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้นแต่ว่าเขามีวิธีการมีหลักการอย่างไรติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช โดยกองส่งเสริมมาตรฐานได้ร่วมมือกับกรมปศุสัตว์ดำเนินการจัดอบรมสัมมนาสร้างความรู้ความเข้าใจมาตรฐานสินค้าเกษตรเรื่องการปฏิบัติที่ดีสำหรับปางช้าง มกสหกสี่หนึ่งสาม ให้กับเกษตรกรผู้ประกอบการและบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับปางช้างทั้งภาครัฐและเอกชนสำหรับเนื้อหาในการจัดอบรมได้แก่การจัดการสวัสดิภาพช้างในปางช้าง การจัดการปางช้าง แนวทางการควบคุมสินค้าเกษตรตามมาตรฐานบังคับ ระเบียบกรมปศุสัตว์ว่าด้วยการขอรับรอง และออกใบรับรองการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีด้านปศุสัตว์ และหลักเกณฑ์การตรวจประเมิน
ซึ่งในเรื่องความเป็นมาในการจัดทำมาตรฐานปางช้างนะครับ เรามีการพูดคุยกันมาสักช่วง สอง ปีเศษที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าช้างเนี่ย จริงๆก็เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองไทยนะครับ ในช่วงปัจจุบันเนี่ยเรามีช้างอยู่ประมาณ โดยรวมๆประมาณ สามพัน กว่าเชือก นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ในการที่เลี้ยงช้างนะครับ มันก็มีการมีค่าใช้จ่ายมีอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งในช่วงหลายปีให้หลังเนี่ยการ ดำเนินการเกี่ยวกับช้างต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะออกไปในรูปแบบของการท่องเที่ยว เราจำเป็นที่จะต้องมีมาตรฐาน นะครับ เกี่ยวกับปางช้างขึ้นนะ ซึ่งมาตรฐานตรงนี้ จะบอกเล่ารายละเอียดนะกระบวนการเกี่ยวกับการจัดการการบริหารจัดการเกี่ยวกับปางช้าง ด้วยจุดมุ่งหมายที่ว่าให้ช้างอยู่ได้อย่าง มีความสุขสุขภาพดี สวัสดิภาพดีนะครับ ในขณะเดียวกันก็ห่วงใยทั้งสิ่งแวดล้อม แล้วก็ห่วงใยสวัสดิภาพของคนนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในปางช้างด้วยนะครับ เราก็เลย เริ่มดำเนินการร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง จัดทำร่างมาตรฐานปางช้างขึ้นมานะครับ ผ่านการ พูดคุยรับฟังความเห็นนะครับ การ ให้วิพากษ์โดยผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับ ตอนนี้ตัวร่างมาตรฐานเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ พร้อมที่จะเอาไปประกาศใช้ต่อไปครับ
เอ่อมาตรฐานปางช้างเนี่ยเป็นมาตรฐานในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าปศุสัตว์ในเรื่องของการบริการ นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้กรมปศุสัตว์ก็ได้รับมอบหมายจากมกอชเนี่ยให้เป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการออกใบรับรองนะครับ เพราะฉะนั้นในหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ก็คือเมื่อได้รับคำร้องจากผู้ประกอบการว่าจะขอการรับรองกรมปศุสัตว์ก็มีหน้าที่ที่จะออกไปตรวจ นะครับ ไปตรวจให้แล้วก็เมื่อได้รับการได้ตรวจแล้วเนี่ยได้ได้รับการ รับรองแล้วเนี่ยก็จะส่งเรื่องนี้ให้กับเจ้าของปาง ซึ่งจะไปยื่นกับมกอช แต่ในกรณีที่เจ้าของปางเนี่ยไม่สามารถที่จะได้รับการรับรองกรมปศุสัตว์ก็จะให้ข้อกำหนดไปเพื่อที่จะให้รายละเอียดไปว่าจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไร แล้วก็ถ้าเกิดปรับปรุงแก้ไขเรียบร้อยกรมปศุสัตว์ก็จะไปให้การรับรองให้ครับ
ซึ่งเราพบว่าการอนุรักษ์ช้างของประเทศไทยส่วนมากเนี่ยมุ่งเน้นเป็นเรื่องของการดูแลช้างป่วยช้างเจ็บช้างแก่ชราซึ่งเราก็เข้าใจว่าช้างเหล่านั้นจำเป็นต้องได้รับการดูแลให้ดีที่สุดแต่ในขณะเดียวกัน ในภาพรวมและความสำเร็จของการอนุรักษ์ช้างเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง มีการเพิ่มประชากรช้างที่มีลักษณะที่ เหมาะสมแล้วก็สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ในระยะยาวได้นะครับ ผมเชื่อว่ามาตรฐานปางช้างที่ได้มาเนี่ยมันจะมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้ ปางช้างแต่ละแห่งรวมถึงของภัทรฟาร์มด้วยนะครับในการที่จะสื่อสารแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวในการเลือกตัดสินใจที่จะมาเที่ยวปางช้างเรานะครับและในขณะเดียวกันผมก็เชื่อมั่นว่า ตัวภัทรฟาร์มเองแล้วก็หลายๆที่ที่ เลี้ยงดูช้างได้มาตรฐานสูงอยู่แล้วเนี่ยก็จะสามารถเป็นแม่แบบแล้วก็เป็นตัวแทนในการที่จะ ช่วยเหลือหรือว่า ส่งเสริมให้ปางช้างในรุ่นถัดๆไปหรือว่าคนที่เลี้ยงช้างที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองเนี่ยให้กับ อยู่ในระดับมาตรฐานที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นมาตรฐานที่ที่ได้รับการยืนยันจากทางมกอชด้วยครับ
เกษตรกรผู้ประกอบการปางช้างได้รับความรู้และมีความเข้าใจ เรื่องของมาตรฐานสินค้าเกษตรดังกล่าวและสามารถนำไปปฏิบัติตามข้อกำหนดตามมาตรฐานบังคับได้อย่างถูกต้องนอกจากนี้เกษตรกรผู้ประกอบการปางช้างที่ผ่านการอบรมจะได้รับใบรับรองจากมกอชและกรมปศุสัตว์เพื่อนำไปใช้ประกอบการสมัครขอรับรองมาตรฐานปางช้างต่อไปถือเป็นการยกระดับมาตรฐานปางช้างไทยอีกด้วย ส่วนในช่วงหน้านะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามนะคะบทบาทหน้าที่ของศูนย์ข้าวชุมชนนะคะซึ่งมีบทบาทหน้าที่ในด้านของการพัฒนาการผลิตข้าวในชุมชนและให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรด้วยช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ